ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับบังก้าฟูสกอร์ในรอบที่2ในรอบนี้บังก้าก็จะมาดูในลีกของโคปาอิตาเลีย ครับ มาดูในคู่ของเจนัว เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโบเดน่า มาดูผลงานของเขา 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ผลงาน 5 นัดหลังสุดการแข่งขันของเขาเสมอให้กับ โคโมเนเซ่ไป 0-0 ชนะโมนาโก 1-0 แพ้เวเนเชีย 4-1 ชนะบารี 4-3 และแพ้โฟนิเชโน 2-3 มาดู ในราคาที่แข่งการแข่งขันล่าสุดของเขา ในราคาเปิดอยู่ที่ราคาที่ขับเปิดอยู่ที่ราคาเสมอ ในส่วนสูงต่ำนั้นอยู่ที่ under ในฝั่งของ โบเดน่า 5 นัดหลังสุดของเขา ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ในการแข่งขันของเขา 5 นัดหลังสุด ชนะดินาโมดิลาน่า 2-0 แพ้โตริโน่ 1-2 เสมอฟลอเรนซูโอล่า 1-1 ชนะชอนติโร่ 2-1 แพ้เบเบวันโด 1-2 ในส่วนสภาพความพร้อมของเจนัว อัลเบโต เจลาติโน กุนซือของเจนัวนั้นคาดว่าจะมาในระบบ 3-5-2 line up นัดนี้น่าจะคล้ายๆกับ 11 ตัวแรกเมื่อปีที่แล้ว แผงหลัง 3 ตัวยังคงเป็นชุดเดิมนำโดยราคู ดากูซิน แดนกลางตัวใหม่อย่างอารอนมาติน เป็นตัวทำเกมฝั่งซ้ายด้านขวาเป็นสเตฟานโน ชาเบลลี่กองหน้าคู่เป็นอัลเบิร์ต กุนมัสตัน และ มัสเตโอ เรเตกี้ กองหน้าตัวใหม่อย่างดีกี ทีมชาติอิตาลีที่เจนัวจ่ายไป 12 ล้านยูโร ดึงตัวจากตีเก้มา ทางฝั่งของ โมเดน่าคาดว่าจะมาในระบบแผน 4-3-2-1 ตำแหน่งกองหน้า หน้าเป้าจะเป็นดิเอโก้ ฟาซิเซรี ทำได้ 6 ประตู 4 แอสซิสต์ใน ฤดูกาลที่แล้ว ด้านหลังลูก้าเตโมลาดา4ประตู12แอสซิสต์ในฤดูกาลที่แล้ว และฟาบิโอ อาบิโยโซเป็นตัวทำเกม ซึ่งฝ่ายเจนัวนั้นภายใต้การทำทีมของอัลเบโต ทำได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะครึ่งหลังของฤดูกาลจบฤดูกาลพวกเขา จบอันดับ2และได้กลับมาเล่นในซีเรียอา ด้านโบโลญญานั้นที่ฤดูกาลที่แล้วขยับมาจากเซเรียซีมาเซเรียบี ทำผลงานได้ไม่เร็วที่พวกเขาได้จบถึงอันดับที่10มาดู ราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้บิด365เปิดมาที่1ลูกในราคาจ่ายน้ำ8ตอนนี้ไหลขึ้นไปที่น้ำ9ส่วนสูงต่ำนั้น2ลูกครึ่ง ในราคาจ่ายน้ำ9ตอนนี้ไหลไปที่น้ำ8ส่วนต่ำนั้นจ่ายไปที่น้ำ9ตอนนี้จ่ายขึ้นไปที่น้ำล้น ส่วนคู่นี้บังก้าก็จะฟันธงไปที่ ต่อ เจนัว1ลูกนะฮะ ก็จบไปแล้วกับคู่แรก มาดูคู่ที่2กัน คู่ที่2ก็ยังอยู่ในลีกของโคปาอิตาเลียครับ ในคู่ของโบโลญญา เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน เซเซเน่ เรามาดูผลงาน5นัดของเขากัน5นัดของเขา5นัดหลังสุดของเขาชนะ2เสมอ1แพ้2ในการแข่งขันล่า5นัดหลังสุดของเขาแพ้ให้กับ อังมาไป0-1ชนะอูเทคไป2-1แพ้โมนาโก2-3เสมอโปเรโมไป2-2และชนะ เลสเซ่ไป3-2ในส่วนของ ฝั่งผู้มาเยือนอย่างเซเซน่าแล้ว5นัดหลังสุดของเขาชนะเพียงแค่2เสมอ2และแพ้1ในการแข่งขัน5นัดหลังสุดของเขาเสมอให้กับเอนเตราไป2-2ชนะให้กับฟอรี่4-1แพ้เลสโก้ไป0-1และชนะเลสโก้ไป2-1และกลับมาเสมอ วิเซนซ่าไป0-0 ในสภาพความพร้อมของโบโลญญา สภาพความพร้อมของโบโลญญานั้นอัลเบโต เจราดิโนกุนซือของเจนัวคาดว่า จะมาในระบบ 3-5-2 line up ของนัดนี้ น่าจะคล้ายๆกับ 11 ตัวแรกเมื่อปีที่แล้วแผงหลัง 3 ตัวยังคงเป็นชุดเดิมนำโดยราคูดากูซินแดนกลางตัวใหม่อย่างอารอนมาติน เป็นตัวทำเกมฝั่งซ้ายด้านขวาเป็นสเตฟานโน ซาบิรี กองหน้าคู่เป็นอัลเบิร์ต กุสมันสตัต และ มาเตโอ เลเตกีกองหน้าตัวใหม่ ดีกรีทีมชาติของอิตาลี เรามาดู 5 นัด เอาขออภัยครับเรามาดู ราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้โบโลญญาเปิดอยู่ที่ราคาลูกครึ่ง ตอนนี้ราคาจ่ายน้ำ9 0.95 ตอนนี้ไหลลงไปที่ 0.93 นะฮะ ในส่วนของสูงต่ำนั้น 2 ลูกควบ ตอนนี้ไหลตอนนี้ก็ยังน้ำก็ยังนิ่งๆอยู่นะครับในส่วนของราคาจ่ายน้ำ8 ตอนนี้ไหลไปที่น้ำ 0.8 นะจาก 0.85 ส่วนต่ำนั้น ราคาจ่ายอยู่ที่น้ำล้นๆไหลขึ้นไปที่น้ำล้นๆเช่นเดียวกัน ก็ ในคู่นี้บังก้าก็จะฟันธงไว้ที่รองเซเซน่า ในราคาลูกครึ่ง ก็ คืนนี้บอลก็จะเตะในเวลา ตีสอง ทั้งสองคู่นะฮะ ก็รอเชียร์รอชมกันได้นะครับสำหรับคนที่ ชอบเหมือนกันเชียร์เหมือนกันก็กดไปได้นะครับ สำหรับ วันนี้ บังก้าก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ในช่วงตอนบ่ายๆนะฮะ ก็บังก้าก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ